สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK Profile นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปเป็น deck รูปแบบสามารถสาย สายตัวนี้นะครับ ว่ามาดูกันซิว่ามีอะไรมั่งมาดูกันเถอะนะครับ ตัวเริ่ม เราจะใส่ตัวแน่นอนตัวเริ่มอยู่แล้วเราใส่ตัวนี้อยู่แล้วได้ทับและโจทย์แน่นอน ต่อไป มาสกิจินใส่สี่ตัวนี้ก็มาช่วย ตัวตัวตี wave นะครับ เมื่อเห็นอันนี้เป็นตัว perfect guard ได้ด้วยตัวมันมันเป็น perfect guard ตัวเองด้วยนะครับ ตัวนี้มันบอกว่าเอออะไรไปตอนนี้มันบอกว่าคาราบาลหนึ่งเมื่อรอเมื่อ vanguard ของคู่ต่อสู้โจมตีเราคาราบาลหนึ่ง retire rear guard สอง unit นี้จะไม่ถูกจมจะไม่ถูกคิดตอนจบ turn นะครับ และเมื่อ rear guard ของเราถูกขึ้นมือด้วยใน turn คุณ และ soul blast เกรดสามจั่วหนึ่ง call การ์ดบนมือสามใบแล้วอยู่ในน้ำบวกห้าพันอันนี้ตัวตี wave นะครับใส่สี่ ตัวแล้วก็ตัวตี แรงนะครับใส่สี่ตัวนี้มาช่วยตีเผาตีหมื่นห้านะครับ และตัวนี้มันดีสุดเพราะห้ามคู่แข่งแอมห้ามเสร็จนะครับไอตัวนี้มันดีสุดแล้วนะครับ ใน turn เรา จนจบ turn ของของเราอ่ะคู่แข่งห้ามเสร็จนะครับไอตัวนี้มันดีสุด เราใส่เท่านี้นะครับ ต่อไปเกรดสองเกรดสองก็เราใส่ตัวนี้ตัว นำนำตัวเองเข้า soul เรื่อยเลยกาตัวเองหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะครับ ว่าตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเพิ่มมือและเพิ่มมือ rear guard เอา rear guard ขึ้นมือนะครับ ต่อไปตัวนี้เพิ่ม soul ใส่สี่ตัวนี้มาช่วย เรื่องมาถ้ามี rear guard สามใบหรือมากกว่าคาราบะหนึ่งอยู่นี้บวกหกพันถ้าใน dam เรามีหนึ่งใบหรือมากหรือต่ำกว่า soul charge ตัวนี้เป็นตัวเพิ่ม soul นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวตีแรงนะครับ ต่อไป การที่เสือใส่สี่ใส่เอ้ยใส่สามตัวนี้เป็นตีแรงสุดนะครับเราจะจัดใส่อันนี้สองใบสามแต่ละสามก็ได้ไอ้ที่เหลือใส่สองนะครับแต่เขาแนะนำว่าใส่อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า อันนี้มันเปลืองมือไงเขาก็ต้องทิ้งมือนะครับ มันมีเท่านี้นะครับ ต่อไปเกรดหนึ่งมั่ง เกรดหนึ่งเราใส่ตัวนี้สี่ใบตัวนี้ก็มาช่วย หงาย dam ด้วยถ้ามี dam หนึ่งใบมาหรือต่ำกว่าในจั่วได้ counter charge แล้วก็หากหากบอลเอาเอาใหม่นะคือเมื่อลงมาถ้ามีการ์ดสนามเรามีสามใบนับตัวเองด้วยนะหรือมากกว่าทิ้งมือหนึ่ง unit นี้บวกสามพันจนจบ turn และถ้าบน damage เราไม่มี มีหงายหนึ่งใบหรือหรือไม่มีก็ counter charge และจั่วไปนี้สี่ ตัวปืน แล้วก็ตัวนี้ ใส่สี่ถ้า van ติดมัสไอตัวเกรดสามเป็นตัวที่ผมชี้ไปนี้นะครับ ใส่สี่ตัวนี้ก็มาเอา soul blast ทิ้งมือได้ขึ้นมือนะครับ ว่าไอตัวขึ้นขึ้นมืออ่ะมันตัวสำคัญที่สุดนะครับ แล้วจะบวกเพาแรงสุดใส่สี่ตัวนี้มันตัวไปบวกเพาแรงมากนะครับ แล้วนำคาราบันและเมื่อจบเมื่อกันจบการทำ boost อ่ะคาราบันหนึ่งนำตัวเองขึ้นมือใบนี้มันแรงสุดนะครับ ต่อไปไอตัวบวกพาวใส่สองพอนะครับ คือมันไม่มีอะไรใส่ก็ใส่ตัวนี้ไปแทนก่อนนะครับ เมื่อคู่แข่งหรือเราได้ เราได้นี้บวกพันเมื่อเห็นการขึ้นมือใน turn เรานะนะครับไปใส่นี้ใส่ สองพอนะครับ ต่อไป critical trigger ใส่คลิกหกใบ รอหกใบ ฮิวสี่ คือไม่ต้องถามมาก เพราะ deck เราอ่ะทิ้งมือเยอะอยู่แล้วนะครับ ว่ารอ deck เราก็ทิ้งมือเยอะนะครับ เราก็ต้องใส่รอหกเยอะหน่อยนะครับ เป็นตัวเพิ่มมือนะครับ ตัวสำคัญมากไอ้พวกนี้ก็ต้องใช้เยอะไปหน่อยเพราะทรัพยากรมันน้อย นะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวก่อนเอ้ยไม่ใช่ ลืม ขออภัย for x protect ใส่สี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องหาใส่สี่นะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ